สวัสดีครับท่านสมาชิก เพจ ทนายอาสาปรึกษาฟรีทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการไลฟ์สด นะครับ ดังที่ผมขึ้นหัวข้อไว้ครับ นะฮะเรื่อง ว่าด้วยเรื่องยักยอกทรัพย์ Finance นะครับ เริ่มมีข้อปรึกษาผมเกี่ยวกับ คดีอาญา ในส่วนของ การยักยอกทรัพย์คดี ของ Finance มากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเกิดจากความ รู้เท่าไม่ถึงการนะฮะหรือ ไม่รู้หรือเจตนายังไงไม่ทราบ พื้นฐานของคดีนี้นะครับเริ่มจากการที่ประชาชนทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ได้ไป เช่าซื้อนะฮะ เช่าซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ก็ดีนะครับกับ ธนาคาร ไฟแนนซ์ ต่างๆนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายพื้นฐานของสัญญาเช่าซื้อสักเล็กน้อยนะฮะ จริงอยู่สัญญาเช่าซื้อเป็นคดีแพ่งครับ นะฮะเช่าซื้อก็คือมีการเช่าทรัพย์กันนะครับ โดยตกลงว่าเมื่อผ่อนชำระเมื่อชำระค่าเช่า ไปจนถึงกำหนดที่กำหนดกันไว้แล้วจะเป็น1 ปี2 ปี3 ปี4 ปี5 ปีแล้วแต่นะครับเมื่อครบกำหนดสัญญา เช่าตัวนี้แล้วนี่นะครับให้สิทธิ์ผู้เช่า ทำการซื้อทรัพย์ในราคาที่ตกลงกันไว้นี่คือพื้นฐานของนิติกรรม นะฮะ เช่าซื้อทรัพย์ นะฮะ ดังนั้นเมื่อดูจากนิติกรรม นี้แล้วนะฮะ สามารถ อธิบายในสัญญาเช่าซื้อนี้เป็นดังนี้ครับ 1. เมื่อทำสัญญาเช่าซื้อ กรรมสิทธิ์ยังเป็นของผู้ให้เช่าซื้ออยู่ ทรัพย์นั้นยังเป็นของผู้เช่าซื้ออยู่นะฮะหากท่านสังเกตไปดูเล่มทะเบียนรถยนต์ก็ดีเล่มทะเบียนมอเตอร์ไซค์ก็ดีนะฮะก็จะเขียนว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็คือธนาคารนู่นนี่นั่น แต่ ในช่องผู้ครอบครองก็จะเป็นผู้เช่าซื้อ นะฮะ ผมขอแยก กรณีเกี่ยวกับคดีอาญาออกเป็นสองเรื่องอย่างนี้ 1. ผู้เช่าซื้อกระทำผิดเอง ประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2ผู้เช่าซื้อ มิได้มีผู้ครอบครองรถตัวจริง ยกตัวอย่างเช่น ญาติพี่น้องของเรานะฮะ มีความประสงค์ที่จะทำเช่าซื้อรถยนต์ แต่ด้วยติดปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของเครดิตก็ดี หรือไม่มีฐาน ข้อมูลของเงินเดือน ก็ดีจึงไม่สามารถเช่าซื้อได้ก็ มาให้เรา เช่าซื้อให้ ถูกไหมฮะ ชื่อในสัญญาเช่าซื้อก็เป็นชื่อเรา นะครับ แต่การครอบครองรถไม่ใช่เราละเป็นของญาติคนนั้นที่เขาเป็นคนผ่อนหรือแม้กระทั่งว่า เป็นแฟนกัน นะฮะ เป็นแฟนกันก็ ผู้ชายซื้อรถแต่กู้ไม่ได้ก็ให้แฟนกู้ลักษณะแบบนี้ ปัญหาที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็คือว่า คือผ่อนจบแล้วไม่มีปัญหาก็แล้วไปนะฮะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือในระหว่างที่ผ่อนชำระอยู่นี้นะฮะ ปรากฏว่า ด้วย สภาพเศรษฐกิจอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วเรื่องหนี้นอกระบบก็ดี นะฮะที่เล่าจบไปแล้วนะครับ ทำยังไงครับ ประชาชนผู้เดือดร้อนทั้งหลายท่านก็ตัดสินใจกระทำการโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดหรือด้วยความจำเป็นอย่างยิ่งยวด หรือ ตั้งใจมั่นใจว่าคงสามารถเคลียร์ปัญหานี้ได้ก็เอารถของตัวเองนี่นะครับไปจำนำครับ นี่ผมเข้าเรื่องเลยนะฮะคือจำนำเอารถไปจำนำครับ ถ้าเป็นการจำนำตามเต็นท์รถทั่วๆไปที่เขามีตัวมีตนก็ไม่มีปัญหาครับคุณก็เอาพอถึงกำหนดคุณก็เอาเงินไปไถ่ถอนอะไรก็ได้ปกติ แต่ปัญหามันซ้ำร้ายมากกว่านั้นก็คือว่า ไอ้ผู้รับจำนำนั้นมันก็เป็น บุคคลทุจริตแหละครับก็เป็นพวกมิจฉาชีพพอรับจำนำรถเราเสร็จปุ๊บ อาศัยช่องทางทางกฎหมายที่ผู้เช่าซื้อไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์นี่นะฮะ ก็เอารถไปขายต่อครับ รถหลุดจำนำตามที่ท่านเห็นในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะฮะนั่นแหละครับประมาณนั้นแหละครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็พอคุณมีสตังค์จะเอาเงินไปไถ่ถอนปรากฏว่าไถ่ถอนไม่ได้เพราะรถไม่อยู่แล้วครับ ปัญหามันไม่จบอยู่แค่นั้นครับ พอคุณไม่ได้รถคืนปุ๊บคุณก็ผ่อนชำระไม่ได้อะไรก็ตามแต่ สมัยก่อนนะครับผมใช้คำนี้ก็แล้วกันว่าสมัยก่อนเองเนี่ยธนาคารหรือไฟแนนซ์เองเนี่ย ไม่ค่อยที่จะแจ้งความหรือดำเนินคดีอาญากับผู้เช่าซื้อสักเท่าไหร่นัก นะฮะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ หลังๆนี่เริ่มมีแล้วนะครับ ไฟแนนซ์ทำยังไงฮะแจ้งความ ยักยอกทรัพย์ครับ ยักยอกทรัพย์ก็อย่างที่ผมเรียนมาแต่ต้นก็คือเรื่องของสัญญาเช่าซื้อ สัญญาเช่าซื้อกรรมสิทธิ์ยังเป็นของไฟแนนซ์อยู่นะครับ พอเป็นกรรมสิทธิ์ของไฟแนนซ์ คุณเอาไปขาย คุณเอารถที่คุณครอบครองอยู่นะฮะ ไปขายก็ดีไปจำนำแล้วหายไปก็ดี นะครับ ไฟแนนซ์เขาเสียหายครับเขาเป็นผู้เสียหายคุณเอารถไปอย่างนั้น มันคือการครอบครองทรัพย์ของบุคคลอื่น เบียดบังเป็นของตัวเองคือการเอาไปขายแสดงการเบียดบัง ผิดกฎหมายครับยักยอกทรัพย์ครับตอนนี้เริ่มมีเข้ามาปรึกษาผมค่อนข้างถี่ ขึ้นเรื่อยๆทำให้ผมจับกระแสได้ว่า เอาเป็นว่านี่ล่าสุดนี่คือมีการส่งหมายศาลมาแล้วด้วยนะครับที่ปรึกษาผม ผมก็เฮ้ย มัน จริงๆเรื่องนี้ผมทราบมาตั้งนานแล้วฮะแต่ผมจะไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เพราะมันเป็นดาบสองคมสองคมคือหนึ่ง มันก็เป็นการชี้ช่องให้กับ ผู้ที่กระทำความผิดด้วยนะ หากผมไปชี้ช่องว่ามันต้องทำอย่างนี้มันถึงอะไรเงี้ยหาทางออกให้ ผมจึงไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดเรื่องนี้มากนะผมอธิบายให้ฟังว่าผมขอเตือนแค่เอาเป็นว่าเล่าให้ฟังและเตือนให้ฟังกันแล้วกันว่าการกระทำของท่านนี้นี่นะครับเข้าข่ายกระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่มีความคิดที่จะทำหรือไม่มีความคิดที่จะทำก็ดีไปนะฮะ ให้เลิกล้มเสียนะครับ เพราะตอนนี้ทางธนาคารก็ดีทางไฟแนนซ์ก็ดีเขาเอาจริงในเรื่องนี้มากมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ระวังในแนวทางต่อสู้นั้นผมขออนุญาตสงวนสิทธิ์ตรงนี้ไว้ก็แล้วกันเอาเป็นว่า ท่านที่ประสบปัญหาแล้วก็อาจจะหรือกำลังจะเจอปัญหาอย่างนี้ก็ให้เขียน เข้ามาถามเป็นเรื่องๆเป็นคนๆไปแล้วกันผมขออนุญาตเพราะว่าถ้าผมอธิบายตรงนี้ไปเนี่ย มันก็จะเป็นการชี้ช่องอย่างที่ผมเรียนมาแต่ต้นนะครับ ก็ขออนุญาต เรียนเตือนก็แล้วกันนะครับว่าการกระทำดังกล่าวนั้นถ้ามีความผิด นะครับผิดเพราะอะไรยังไงผมอธิบายไปแล้วนะครับส่วนหลังจากนั้นเกิดปัญหาแล้วเนี่ย จะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีหรือ ความไม่รู้กฎหมายก็ดีหรือความจำเป็นเนื่องจากโดนแฟนตัวเองที่เป็นคน ให้เราเช่าซื้อเอารถไปขายอะไรก็ตามแต่ปัญหาเหล่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นเคสไปผมขออนุญาตตอบเป็นเคสเป็นคนๆไปก็แล้วกันนะครับ นะฮะวันนี้มาแบบเร่งด่วนมาเร็วไปเร็ว เพราะว่ามันมีเหตุลักษณะแบบนี้จึงขออนุญาตแจ้งเตือนสมาชิกเพจเรานะครับ ไว้เพียงเท่านี้ นะขออนุญาตวันนี้ผมติดธุระอยู่ขับรถไปทำธุระนะครับ ก็ขออนุญาตจบ ตรงไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ